สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! ภาคใหม่เนาะที่ณตอนนี้เปิดให้บริการใน store ญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ store ไทย <laughs> คือก่อนหน้านี้มันเปิดในอ่า Steam หรือว่า พี ซี มาก่อนนะสำหรับตัวเกม Yu-Gi-Oh! ภาคใหม่นะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากเกมเมอร์นะครับแฟนๆยูกิค่อนข้างเยอะเลยนะครับมาถึงตามือถือกันบ้างนะครับนะก็จะเป็นภาคใหม่เนาะเปิดใน store ญี่ปุ่นนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมตัวเกมมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมาเลยนะครับปกติถ้าเป็นเกมญี่ปุ่นจะมีแค่ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเนาะประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศ gameplay กันดีกว่า โอเคครับผมหลังจากผ่านในส่วนของการเลือก deck มาแล้วนะครับอันนี้อยู่ในช่วง gameplay เลยท่านผู้ชมครับหลังจากพ้น tutorial มาด้วยเนาะก็เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับผม ต้องบอกเลยความรู้การเล่นการ์ดนะตอนนี้เป็นศูนย์นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ทีนี้นะครับถ้าเราเล่นอยู่ในโหมดโซโล่ครับมันจะมีเหมือน guideline บอกนะว่าเราควรเลือกการ์ดใบไหนเนาะนี่มันจะเป็นการซ้ำนะครับมี summon นะครับ summon ก็คือเซตเป็นโจมตีเนาะแต่ถ้าเซตเฉยๆก็จะเป็นพลังป้องกันนะครับตัวนี้มันจะเป็นการพลังโจมตีแล้วก็ summon แล้วก็เลือกจุดที่จะวางเลย เนาะแล้วทีนี้ก็จะมีพวกการเวทมนต์ต่างๆนะครับเราก็สามารถเซตการ์ดไว้ได้ อย่างเช่นเอาตัวนี้เอาไปหมอบไว้โอเคแล้วก็เวลาที่จะจบ turn นะครับกดที่เมนูด้านขวาตรงนี้นะครับก็คือเป็นการ end turn ประมาณนี้เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เนาะเราเล่นตาแรกนะครับก็ต้องรอคู่ต่อสู้เรานะครับเขาก็วางการ์ดมอนหนึ่งใบหรือเปล่า ใช้การ์ดเวทมนต์เลยเนาะ อ่ะใช้เอฟเฟกต์แล้วกัน นี่ครับ จัดการ confirm เรียบร้อยไหมเนี่ย อ่า โอเคการเขาสลายไปนะครับ โอเค yes อ่าฮะเราเอาตัวไหนดีเอ่ย ตัวนี้แล้วกัน ฟึบโอเค โอ้พลังโจมตีเขาแบบโหดร้ายกว่านะผู้ชมโดนไปหนึ่งกับบนท่านะครับเลือดลดร้อยหนึ่ง <laughs> เฮ้ยจั่วการ์ดครับ แต่เรา draw การ์ดครับแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นะท่านผู้ชม พันหกอีกละ ไม่นะ <laughs> ไม่นะใช้การ์ดกับดักนะครับทำงานครับ นี่ อ่าฮะ ไม่มีการ์ดอะไรดีๆเลยเหรอ โอเคตัวนี้แล้วกัน พร้อมโจมตีเลยนะครับนี่ แล้วก็ทีนี้นะครับเราลงการ์ดในมือไปอีกหนึ่งใบเนาะ อ่าพันหกแล้วกันตัวนี้อ่ะ summon ออกไปทีนี้ท่านผู้ชมครับจะเห็นด้านซ้ายล่างมีออร่าอยู่นะครับเหมือนจะเป็นตัว Special Summon นะครับเราก็ดูก่อนนะว่ามีการ์ดอะไรบ้างมีการ์ดหกดาวด้วยเหรอพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพัน นะครับ สองพันหนึ่ง อ่ะลองเลือกนะครับดูนะ อ่าเดี๋ยวเราจะกดอ่า Summon ไอตัว Special Summon ตัวนี้มานะกดด้านซ้ายล่างแล้วก็เลือก Special Summon นะครับเราเลือกตัวนี้มาเหรอมันได้ตัวนี้โอเค Summon เลยนะครับ ก็ Confirm ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง confirm ครับผม เป็นโจมตี เอามาลงอ่าบริเวณตรงนี้เลย ฟึบ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นการอัญเชิญพิเศษ เหมือนจะเป็นการรวมร่างใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือไม่ค่อยรู้จักการ์ดในยุคปัจจุบันเลยนะครับ แทบจะไม่ทันแล้วนะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เราจะมากดตรงนี้นะครับ จะเป็น Battle เนาะ เลือกเป็น Battle นะครับ ก็คือเราสามารถทำการโจมตี คู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามได้ นี่ครับ โดนไป สี่ร้อย นะครับ การ์ดแบบ สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยท่านผู้ชม เราสามารถอัญเชิญเพิ่มเติมมาได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราต้องอัญเชิญตัวนี้สิ เพราะว่าพลังโจมตีมันแน่นอนกว่า นะครับ โอเค แล้วก็ทำการ โจมตีได้อีกหนึ่งทีครับผม อือหือ แล้วก็จบ turn เนื้อเปล่าเลย อย่าบอกว่าได้อีกเบิ้ลอีกนะ อ่ะ โอเค end turn ไป มาใน turn ที่สี่นะครับ เขา draw ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีการ์ดพลังโจมตีสูงกว่าของผมหรือเปล่า นะเขาก็จบ turn ไปแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามา draw การ์ดกัน ฟึบ ให้การ์ดเวทมนต์ครับ อ่าแต่ทีนี้ อ่า เราลงตัวนี้ไปหนึ่งตัวก่อน โอเค แล้วก็เซตการ์ดเวทมนต์ไว้ ฟึบ ใช้ การโจมตีนะครับ ให้กดที่เมนูด้านขวามือตรงนี้นะครับ เลือก Battle เนาะ แล้วก็ เอาตัวนี้นะครับ เสี่ยงโจมตีไปก่อน เราไม่รู้ว่าการ์ดไหวหรือเปล่า นี่แน่นอนครับ ทีนี้นะครับ กินเต็มครับผม กินเต็มครับผม กินเต็มแล้วแบบนี้เลือดกระฉูด <laughs> อันนี้มันเล่นโซโล่กับ กับ bot ตามเนื้อเรื่องนะครับ มันจะเล่นง่ายหน่อย ถ้าไปเล่นกับผู้เล่นจริงอ่ะต้องศึกษาเรื่องการ์ดค่อนข้างเยอะนะ ไม่งั้นจะสู้ไม่ได้นะครับ พันห้าร้อย ครับ โอ้โห เขาจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราใช้ การ์ดเวทมนต์ที่เราเซตไว้นะครับ เรากดแสดงเอฟเฟกต์เลยนะครับ คือในช่วงโซโล่อ่ะ เหมือนมันจะช่วย เขาเรียกอะไร ตัวคำแนะนำของตัวเกมครับ ช่วยให้ผู้เล่นเล่นค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ Battlefield น่าจะหมดแล้วหรือยัง โอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยหรือยัง เหลืออีก พันสามร้อย ครับผม อ่ะ end turn ไปเลย น่าจะชนะแล้วนะครับ ใน turn ถัดไปเนาะ อันนี้จะเป็น turn ถัดมาของเขานะครับ เขาก็น่าจะเลือกการ์ดหมอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้การ์ด ขอให้เป็นการ์ดพลังโจมตีนะครับ เราจะได้เอาลงไป โอเคครับ โอ้โห เป็นการ์ด defense อีก อ่า การ์ดป้องกันนะครับ วิธีการลงเนาะ ก็ ปกติเราเลือก summon ใช่ไหม ทีนี้เราเลือกเป็นเซตนะครับ ก็คือมันจะวางแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นพลังป้องกันไป แล้วก็ เลือกการ์ดเวทมนต์ลงไปใน field นะครับ มันไม่มีทางเลือกเนาะ มันสามารถ summon ตัวนี้เหรอ โอเค มันไม่มีตัวทางเลือกนะครับ เราสามารถกดไป Battle ได้เลย แล้วก็ใช้การ์ดตัวนี้โจมตี <laughs> เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ นี่ครับ สามารถอัญเชิญมาได้หรือเปล่า หรือว่าอะไร เหมือนเรียกในส่วนของตัวการโจมตีพิเศษมานะครับ มันสามารถโจมตีซ้ำได้อีกทีหนึ่งก็คือจบ field แล้วนะครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะ หลังจากชมบรรยากาศ gameplay กันไปแล้วท่านผู้ชมครับ วันนี้จะเป็นหน้า main menu เนาะ หน้า main menu ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ โหมดการเล่นก็จะมีโซโล่ด้านซ้ายมือตรงนี้ท่านผู้ชม ตัวโซโล่ครับ มันเริ่มเล่นตั้งแต่ในส่วนของ tutorial นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมเข้าไปเล่นเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้มันจะมีด่านย่อยๆข้างในนะครับ แล้วก็จะมีอื่นๆเพิ่มเติมอีกเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องกับบอทนะครับ ถ้าถามว่าเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับ เกมนี้สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ด้านขวาบนเนาะ ให้ทำการกด add เพื่อนให้เรียบร้อยนะครับนะ ก็จะเป็นการ follow มากกว่าใช่ไหมเนี่ย การ add นะครับ ใส่ชื่อเพื่อนลงไป แล้วก็ทำการ follow ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยกดบวกมานะครับ ใส่ ไอ ดี ลงไปเนาะ แล้วก็กด follow กันให้เรียบร้อยนะ หรือมาดู ไอ ดี ด้านซ้ายบนก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราหาชื่อเพื่อนไม่เจอนะครับ ให้เราแตะที่โปรไฟล์ด้านซ้ายบนของเราครับ มันจะมีตัว ไอ ดี ตัวเนี้ย หน้าจอ ไอ ดี ตัวเนี้ย ไปให้เพื่อนกด add ได้นะครับนะ ก็จะเป็นการ follow กันมากกว่าเนาะ แล้วต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Duel นะครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดด้านล่างนะครับ เป็น Free Duel เนาะ ก็จะมีการสร้างห้องนะครับ คนแรกต้องสร้างหนึ่งคนนะครับ คนที่สองก็ enter room นะครับ หรือว่าให้คนแรกเชิญก็ได้ แล้วก็จะมีการเซตต่างๆนะครับ ว่าจะเซตนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ สามารถปรับ replay เป็น off ได้นะครับ อยู่ด้านล่างเนาะ view replay นะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ หรือปรับเลือดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วกดสร้างไปเลยกดสร้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จะเชิญเพื่อนยังไงนะครับ invite friend เลยนะครับ ก็ถ้าเรา add เพื่อนก็เรียบร้อยนะครับ เราสามารถกดเชิญเข้ามาในห้องของเราได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการอัญเชิญแบบง่ายๆนะครับผม ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เราไปด้านขวาบนกันดีกว่านะครับ ไปที่ setting เนาะ ปรับกราฟิกมาที่ general นะครับ แล้วก็เนี่ยครับกราฟิกตรงนี้นะครับ quality เนาะ เลือกเลยนะครับ อันล่างสุดเนาะ high resolution นั่นเองนะครับผม ภาษาแน่นอนนะครับ ไม่มีภาษาไทยเนาะ ก็จำประเภทการ์ดหรือชื่อการ์ดดีๆแล้วกัน ใครจะเล่นนะครับ เออ ส่วนการผูกบัญชีนะครับ ให้เรามาที่ด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเมนูออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เลือกเมนูด้านล่างนะครับ Data Transfer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ลิงก์นะครับ อย่างเช่น ไอ ดี ของ Konami นะครับ หรือว่าลิงก์ในส่วนของตัว Google Play Game ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ